สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำ ก้อยนะคะ ก้อยเปรี้ยวนะคะ พี่น้องค่ะ ก็จะมีมะนาวนะคะ มะนาว แล้วก็มีหอม เนื้อหั่นเสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาปรุงรสด้วย ก็มีข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่ว แล้วก็ผงนัวนะคะ ผงนัว น้ำปลา แล้วก็ใส่ปลาร้าค่ะ ก็ตามด้วยสูตรเลยนะคะ ตามด้วยสูตรค่ะ ก็จะมาใส่ ข้าวคั่วก่อนเลยนะคะ โรยเข้าไป ข้าวคั่วโรยเข้าไปนะคะ แล้วก็มาใส่ผงนัวนะคะ ผงนัว ค่ะ แล้วแต่คนชอบนะคะ ชอบไม่ชอบผงนัวนะคะ แต่ฉันขาดไม่ได้ค่ะ ถ้าจะมีทำพวกลาบพวกเนี้ยต้องใส่ค่ะ แล้วก็ จะมี พริกป่นนะคะ ใส่พริกป่นลงไป ชอบเผ็ดนะคะ ฉันก็จะใส่เผ็ดๆค่ะ แล้วก็จะมีน้ำปลานะคะ น้ำปลา เหยาะลงไป อย่าเยอะ เดี๋ยวมันเค็มค่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เดี๋ยวมันเค็มนะคะ ค่ะ แล้วก็จะใส่ ปลาร้านะคะ เนี่ยปลาร้านิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวมันเค็ม ใส่เพื่อความมันนัวค่ะ ให้มีกลิ่น นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาคนๆ เอ้ย เดี๋ยวมาบีบมะนาวนะคะ มันเปรี้ยว บีบมะนาวลงไป ค่ะ ค่ะ บีบมะนาวลงไป มันก็จะทีนี้เราก็จะมาคนกันนะคะ คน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 แบบนี้ค่ะ ให้มันเข้ากัน นะคะ คนไป มันก็จะได้หน้าตาออกมา งดงามอย่างเงี้ย ค่ะ อันนี้ตามสูตรแล้วนะคะ ก็คือมาคน เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่จ้า